สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ วันนี้มาดูแปลงผัก อันนี้ปลูกผักอะไรคะลูก
อันนี้คือสีกรีน
อันนี้คือสี green อันนี้แตงกวา
อันนี้แตงกวา
cucumber
สีขาว
cucumber สี green ดอกแตงกวาสีอะไรนะลูก
สีกรีน
ไม่ใช่ นี่ดอกมันสีอะไรนี่ตรงนี้นี่ดอกดอกสีอะไร
สีกรีน
ดอกสีอะไรคะ
ดอกสีกรีน
นี่นี่พ่อชี้นี่สีอะไรคะ
สีเหลือง
สี yellow เอ้ยดอกสี yellow มันเป็นลูกเล็ก ๆ แล้วเห็นไหมแตงกวาเป็นลูกเล็ก ๆ แล้วนี่
เป็นเล็กๆน้องอยากกิน
อืมเป็นเล็ก ๆ แล้วค่ะ น้องอยากกิน น้องชอบเหรอคะ
ใช่น้องอยากกิน
น้องอยากกินเดี๋ยวมันยังไม่โตนะรอให้มันโตก่อนอ่ะเดินไปดูทางนู้นไปกันไปอ่ะเดินแล้ว เดินไปดูค่ะ เดินไปแล้วพาท่านผู้ชมไปดูซิอุ้ยอันนี้ก็อันนี้ก็ออกแล้วนี่ไงลูกเห็นไหมนี่มันงอกแล้วนี่ตรงนี้ตรงนี้เล็กๆนี่เห็นไหมนี่เล็กๆตรงนี้งอกแล้วนี่ อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้คือกวีน
อันนี้คือ green อันนี้กวางตุ้งไต้หวัน
ไต้หวัน
อ่ากวางตุ้งไต้หวันค่ะอ่ะเดินไปลูกไป
เตอร์นะนั้น
เดินมาเลยค่ะ เดินเก่งเลย ฟาร์มสองทำนะคะ เกษตรปลอดสารพิษนะครับ
ต้องต้องนก
อะไรนะคะ เดินมาเรื่อยๆเลยลูกเดินมาเลยอ่ะพ่อจับมืออ่าเดินมา เดินมา นี่นะครับ แตงกวาของเราเป็นยังไงบ้างลูก ก็จะมีแมงกินบ้างนะครับเพราะเราปลอดสารพิษนะครับ นี่ก็จะมีต้นที่โดนแมลงกัดนะครับ ต้นสวยสมบูรณ์ก็มีนะครับ เราใช้วิธีกำจัดโดยใช้ชีวภาพนะครับ ใช้น้ำส้มควันไม้นะครับ ในการไล่แมลงนะนี่ก็ต้นนี้สวยนะครับมาออกดอกแล้วด้วยไหนคะน้องอัญญาถึงไหนแล้วลูกโอ้นี่ไง กวางตุ้งไต้หวันเราออกเยอะเลยดูสิดูสิดูสินี่นี่นี่สี green ตรงนี้ เห็นไหมสี green ตรงนี้นี่
โต้แล้วดักตา
จับเลยลูกน้องน้องจับได้ไหมคะ
จับได้มันน่ารัก
จับได้มันน่ารักโอ้ยต้นไม้มันก็น่ารักเหรอ
โตเอ้ย
น้องจับได้มันปลอดสารพิษ
โตมา
อุ้มหน่อยอ่ะอุ้มหน่อยเออโอ้ยหนักจังเลยน้อง อันนี้ต้นอะไรดูซิต้นอะไร
คู่
อันนี้ต้นอะไรคะ
ต้นฉี
อันนี้ต้นถั่วฝักยาว
น้องดาข้าวกินนะ
น้องยาชอบกินเหมือนกันเหรอ
โตกินไหม
น้องกินไหมคะ
กินไหม
กินค่ะ
กินเหรอ
โอ้ยเพี้ยเริ่มมาจับแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาสไลด์นะครับ กับผงซักฟอกนะมาพ่นนะครับ
ตัวตัวนี้ก็มีเล็กๆ
นะเป็นแนวกำจัดชีวภาพนะครับ นะฝั่งนู้นก็ต้นต้นโตแล้วนี่สีเขียวแล้วต้นใหญ่แล้วนะครับ
แต่เล็กโต
ต้นที่อ่อนแอหน่อยก็จะมีพวกเพี้ยพวกอะไรมาเกาะนะครับนะใช้เราใช้น้ำสไลด์กับผงซักฟอกนะครับ มาพ่นนะครับไล่เพี้ยตอนแดดแรงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาไล่เพี้ยไป เราปลูกเป็นชีวภาพหมดเลยนะครับอ่าเราจะไม่ใช้สารเคมีสารพิษนะครับ เราจะไม่ใช้สารพิษในการไล่เพี้ยไล่แมลงอ่ะเราจะไปแล้วสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
bye bye ด้วย
บ๊ายบา
bye bye เจอกันใหม่นะคะพูดสิเจอกันใหม่นะคะพูดสิ
ย เจอกันใหม่นะ
เอ้ bye bye จุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บด้วยสิทำยังไงจุ๊บนี่จุ๊บ bye bye